สองร้อยเก้าสิบสอง ตารางเมตร ทำเลพร้อมพงษ์สุขุมวิท สามสิบเก้า กับห้องนี้ที่ใหญ่ขนาดเป็นเพนท์เฮาส์ได้กับราคาแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเท่านั้น วันนี้เราจะพามาดูที่คอนโดเป็นคอนโด renovate อยู่ที่ซอยสุขุมวิท สามสิบเก้า อยู่ประมาณช่วงกลางซอย กับห้องนี้ตกแล้วตารางเมตรไม่ถึงแสน ทำเลที่โดยรอบๆเนี่ยเราว่ากันที่คอนโดราคาตารางเมตรละ สอง สาม สี่แสน ทำเลที่ luxury ที่สุด พื้นที่ living room ของห้องนี้เป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดของห้อง เราจะเจอตัวครัวของเขาค่อนข้างกว้างมากๆ Original จัดไว้เป็น island ส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ dining area จะมีตัวเคาน์เตอร์วางเป็น pantry ได้ ด้านในมีห้องเก็บของ จะมี powder room ส่วนนี้จะเป็นส่วนพื้นที่ที่เราเอาไว้ทำเป็น main living room หลักของห้อง ถ้า renovate มาอยากจะให้นึกภาพว่า modern luxury กับห้องคอนโดขนาดใหญ่ที่เป็น penthouse ในราคาจับต้องได้จริง ในบริเวณ master bedroom ของห้องแรกนะครับ จะเรียกว่าเป็น super master bedroom เลย เราจะมีพื้นที่ที่เป็นส่วนนี้จัดเป็นห้องทำงานก็ได้ หรือว่าจะจัดให้เป็นส่วนหนึ่งของ master bedroom เป็น living room เล็ก ในส่วนของ master เมื่อเราเข้ามาเราจะเจอกับพื้นที่ที่วางเตียง มีห้องน้ำแล้วก็ walk-in closet ขนาดใหญ่ walk-in closet เนี่ยเหมือนเราได้เป็นห้องห้องหนึ่งเนี่ยในคอนโดหาได้ยากมากๆสำหรับการดูคอนโดที่เป็นคอนโดเก่าคอนโด renovate เนี่ยจริงๆแล้วประเด็นหลักของก็คือเราอยากได้ sizing เราอยากได้ที่ห้องที่กว้างขวางเราอยากได้ทำเลที่เป็นใจกลางเมือง และถ้าเราซื้อได้ในราคาที่ดี เราลงทุนกับงบตกแต่งไปอีก อันนี้คุณจะหาในที่ที่คอนโดใหม่ให้ไม่ได้เพราะคอนโดใหม่ว่ากันที่ตารางเมตรละ สอง สาม หรือ สี่แสน อยากให้มาดูวิวของห้องนี้วิวพื้นที่สีเขียวโดยรอบ ส่วนตรงนี้ของสุขุมวิท สามสิบเก้า เนี่ยไม่สามารถสร้างตึกสูงได้แล้วนะครับ เราไปดูห้องนอนที่ สอง กัน จะวางเป็นเตียง Master Bedroom จัดพื้นที่มี Walk-in Closet และมีห้องน้ำในตัวเป็น En Suite ห้องนี้ Secret Deal นะครับ สองร้อยเก้าสิบสอง ตารางเมตร สอง ห้องนอน สาม ห้องน้ำ อยู่ทำเลพร้อมพงษ์กลางสุขุมวิท สามสิบเก้า ราคาแค่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านเท่านั้น ดีลดีๆ แบบนี้พลาดไม่ได้นะครับ ที่ EastBlue Real Estate ติดต่อมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ